สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีนะครับ สวัสดีสุภูสุคนครับกะ มาพบกันอีกแล้วครับมื้อนี้ เป็นฮอดมือนัดหมายแล้วครับที่ทีมงานคำผุนรวมมิตรวันนี้ทำการแสดงอยู่ที่ สนามไทยพัสดุ มีนบุรี ตอนนี้ ระบบทุกอย่างพร้อมนะครับ พร้อมแล้วน้องๆเฮากะตากชุดตากหยังล่ะครับพี่น้องหลังจากที่เฮาหยุดหลายมือตอนนี้เฮากะได้ตากชุดตากอิหยังเรียบร้อยแล้ว ผู้คนกะ รอแค่เวลาครับรอแค่เวลาที่ ที่เฮาสิ ที่เฮาสิแสดงนะครับตอนนี้ระบบทุกอย่างก็คือพร้อมแล้วนะครับแต่เสียภาพพี่น้องพาไปหายางเล่น หายางเบิง เป็นไงบ้างร้อนไหม
มากเลยวันนี้นอน
ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง
วินหัวตึ๊บ
ฮ้อนอีหลี โอ้อันนี้ตลาดนัด ปัฐวิกรณ์ใช่ไหมคะเนี่ย ขายเสื้อผ้ามือสองใช่ไหม แต่ว่ากองน่ะของผู้ใดน่ะ แบบ กินจะอ่างขึ้นเลย สวัสดีพ่อพญาแซคหัสดิน
มาถ่ายแต่เนี้ยบดีอยู่นี่
<laughs> บ่ดีหยังก็กินน้ำชาน้ำชาเขียว เออ ก็เอาแต่เว้นเถบุเมื่อกี้ขอไปเสียเงินมาแล้วเจ็ดร้อยกว่าบาท
วาสนาอยู่บ่ฟังอยู่บารมีครับ
ไม่อีกสามสิบ
จะได้ทุกเจ้าทุกขอซะนี่
อีกสามสิบตี เส้นก่อนเด้อ อันไปซื้อของพี่น้องไปซื้อของมาแล้วอายุ
แต่ฐานะผู้เฒ่า
แม่นอายุหลายแล้วก็ต้องได้ใส่บางแน่พุ่นน่ะ แนวท่าหน้า ตอนนี้ระบบเราก็ อ๋อ
สูงนะมึง
โอ้สามบาท
ก็กระทุ้งสามบาท
ตอนนี้ระบบเฮากะพร้อมแล้วครับพี่น้อง แต่ละคนก็ตากชุดตากอิหยังแล้วแผนกขนแผนกหยังก็เริ่มลงขนลงหยังแล้วครับตอนนี้ พื้นที่ดีดีได้พี่น้องมื้อนี้ พื้นที่ดีอีหลีครับ ระบบทุกอย่างพร้อมนะครับ ใกล้ละพี่น้องเอ้ย ใกล้ฮอดมือที่เฮาสิปิดวงเข้าไปเข้าไปซุมือซุมือแล้ว พื้นที่กว้างขวางครับพี่น้องมาเนี่ย จุคนได้ สามพัน สี่พัน สบายสบายเลยพี่น้องเขตใกล้เคียง กรุงเทพและเขตปริมณฑลนะครับสามารถมาได้เพราะว่ามาสะดวกครับมาง่ายลานคอนเสิร์ตไทยพัสดุ มีนบุรี สาขาสามนะครับอยู่ ข้างหน้าให้พัสดุเลยตรงข้างก็จะเป็นห้างบิ๊กซี่ครับ ไฟพร้อมตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับคานไฟยังกำลังสีขึ้นแล้วระบบฟืนระบบไฟเตรียมพร้อมแล้วนะครับ เตรียมพร้อมแล้วเตรียมพร้อมแล้ว มันเนี่ย มวนกรุบแล้วครับบ่มีไงครับ เต้นให้มันสะใจไปเลยมื้อนี้หลังจากที่เฮา ทีมงานคำผุนบ่ได้ ลงมายามพี่น้องแถวกรุงเทพโดนเติบแล้วครับพี่น้องตั้งแต่ก่อนปีใหม่ที่ทีมงานบ่ได้มีโอกาสลงมายามพี่น้องมื้อนี้ เป็นโอกาสดีแล้วครับที่ทีมงานเฮาได้มามอบความม่วนความซื่นให้ชาวพี่น้องทางกรุงเทพมื้อนี้อย่าลืมให้พี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานคำผุนร่วมมิตรด้วยนะครับเด้อ ระบบทุกอย่างกับตอนนี้ก็ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ บ่ต้องห่วงครับมื้อนี้ ทุกอย่างเฮาจัดเต็มครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม ครับเครื่องดื่ม ชุดการแสดงอิหยังทุกอย่าง จัดเต็มครับจัดเต็มวันนี้ไม่ต้องห่วงเลย ลูกทุ่งหมอรำคำผุนร่วมมิตร เฮาพร้อมครับเฮาพร้อมที่สิมอบความสุขความบันเทิงแก่พี่น้อง จะได้พี่น้องอย่าปะอย่าปล่อยกันเด้อพี่น้องเอ้ยมาเป็นกำลังใจให้เฮาแน่ให้ลูกหลานทีมงานคำผุนร่วมมิตรแน่ โดนๆมาพ้อกันเทื่อครับโดนๆมาพ้อกันเทื่อ ปีนี้ ก็ใกล้เข้ามาแล้วครับใกล้เข้ามาที่เฮาสิปิดฤดูกาลแล้ว ผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งผู้ใดบ่ทันได้ชมก็ฝากมาเด้อ โอ้ยแดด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  นี่เห็นน้องๆเขาก็จัดสิ่งจัดของแล้วมาแล้วครับ ทุกคนก็เสร็จหมดแล้ว อือหือ ฮอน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  <laughs> กลับออกไปดีกว่าครับ โอ้ย
ต้องไปอัดไมค์บอก
ฮะ
ต้องไปอัดไมค์บอก
แอน
ได้อย่างแน่ไปวสัน
ไปได้ครีมก็ไปซื้อครีมไปซื้อครีมมาโบกหน้าผู้เฒ่า เมื่อตั้งมาเจ็ดร้อย ค่าตัวมันนี่หมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อจังได๋ก็มาส่งค่ารถค่าล่านี่เด้อ
บอกเพิ่นเต้าหยกสามารถเตียนปิดวงแล้ว
อืม โอ
เล่น้ตัวนิดหน่อย
ย เอาก็บ่ทันได้ฮอดเลยล่ะ
หมายถึงว่าต่อไปนี่ว่าพ่อกับสร้างเนี่ยแต่รับยังดีบ่ต้องยกเลย
เออพวกก็สิพิจารณาดอก
เปิดวิทยุดูเลย เอาชุดใหม่แล้ว
มีพี่น้องมาหาบ่มื้อนี้
เบิ่งชุดใหม่พุ่น
เออมีพี่น้องมาหาบ่
ต้องเพลงพิรดาตัดชุดใหม่พุ่นไปไป
ตัดอีกแล้วติ
เออเนี่ยคุณน่ะ
โอ
เขาไม่น่าอุ้ง้อิง
อ่ะสู้เขาอีหล่ะ ตัดไว้ปีหน้านำฮ้อนแท้พี่น้องเอ้ย นะครับแต่ละแผนกเฮา คอนคอนวอยเฮาก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของนักแสดงและแผนกขนนะครับ ที่จะต้อง ทำหน้าที่ต่อไป อืม จังได้พี่น้องอย่าลืมมาเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานคำผุนร่วมมิตรเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฮอดเวลาเตรียมตัวแล้วครับตอนนี้สี่โมงกว่าจะห้าโมงแล้ว ฝากช่องน้อยๆช่องยอดรักคำผุนร่วมมิตรมาอีกสักช่องเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศหลังเวทีบรรยากาศหน้าเวทีก่อนการแสดงกสิเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง จะได้ฝากพี่น้องซอยเป็นกำลังใจ ซอยกดไลค์กดแชร์ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ